YouTube จะต้องถึงเรื่องแป้นพิมพ์ตัวเลขนะคะ วิธีตรวจอาจารย์จะตรวจการสืบนิ้วนะคะ ก็คือห้ามเอานิ้วออกจากแป้นเหย้าแล้วก็สืบนิ้วให้ถูก ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราจะพิมพ์คอควายอย่างเงี้ย ถ้าเราใช้นิ้วชี้ในการพิมพ์ ถ้าเราใช้นิ้วชี้ด้านซ้ายในการพิมพ์คอควายก็จะผิด เราก็จะใช้นิ้วชี้ด้านขวานะคะ นักศึกษาจะต้องไปซ้อมมือนะคะไปซ้อมมือพวกนี้ แล้วก็คลิปทุกอย่างนะคะ จะมีหลักฐานอยู่บน YouTube นะคะ วันเดือนปีที่อัปโหลด มันจะอยู่ใน story พวกเราทั้งหมดนะคะ เป็นไปได้ไหมว่าถ่ายไว้แล้วค่อยอัพทีเดียวเป็นไปได้ แต่ว่าถ้าพวกเราอัพอาทิตย์ละคลิป2คลิป3คลิป อย่างเงี้ยคนดูหรือเวลาคนตรวจ อาจารย์ก็จะรู้ว่าอ๋อพวกเราหาเวลาไปซ้อมมือนะคะ คะแนนตรงนี้ 15 คะแนนนะคะ 15 คะแนนก็จะมีทั้งดูคลิปทดสอบ ทั้งนี้นะคะจะต้องมีทั้งไทยแล้วก็อังกฤษเราก็จะต้องคูณเข้าไปอีกนะคะ ก็จะเป็นประมาณเกือบ100คลิปเนาะสำหรับเทอมนี้ ก็คือภาษาไทยตอนนี้มี 27 บทเรียนรวมไปจนถึงพวกแบบทดสอบ